ซึ่งตามที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยออกหลักเกณฑ์การให้สินเชื่ออย่างรับผิดชอบและเป็นธรรม
ค่ะ อืม
เมื่อวันที่ 1 มกราคมต้นปีที่ผ่านมานะคะซึ่งถือเป็นการยกระดับการให้การช่วยเหลือลูกหนี้ของสถาบันการเงินจากการขอความร่วมมือค่ะก็จะเป็นการกำหนดให้สถาบันการเงินเนี่ยนะคะต้องดูแลลูกหนี้ที่มีปัญหาชำระหนี้ด้วยการปรับโครงสร้างหนี้แล้วก็ช่วยลูกหนี้ค่ะที่เข้าข่ายเป็นหนี้เรื้อรังให้ปิดจบหนี้ให้ได้รวมถึงคุ้มครองนะคะสิทธิ์ของลูกหนี้ซึ่งบางส่วนเนี่ยก็มีผลบังคับใช้มาตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วแต่ล่าสุดนะคะก็คือนับตั้งแต่วันที่1เมษายนคือเมื่อวานนี้เป็นต้นมาลูกหนี้ที่เข้าข่ายเป็นหนี้เรื้อรังเป็นกลุ่มเปราะบางนะคะ
ค่ะ อืม อืม อืมอืม ค่ะ อืม
จะได้รับการช่วยเหลือให้ปิดจบหนี้ได้เร็วขึ้นและยังเป็นการลดภาระดอกเบี้ยด้วยค่ะโดยลูกหนี้ที่เข้าข่ายเรื้อรังนะคะก็คือกลุ่มลูกหนี้ที่สินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับประเภทวงเงินหมุนเวียนวงเล็บนะคะก็คือไม่รวมสินเชื่อที่มีทะเบียนรถเป็นประกันสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลแล้วก็บัตรเครดิตนะคะที่ไม่เป็น NPL แล้วก็ชำระดอกเบี้ยรวมมากกว่าเงินต้นที่ชำระมาทั้งหมดเป็นระยะเวลานานซึ่งแบ่งออกเป็น2กลุ่มดังนี้ค่ะ
อืม อืม
กลุ่มแรกก็คือลูกหนี้ที่เริ่มมีปัญหาหนี้เรื้อรังซึ่งก็คือลูกหนี้ที่จ่ายดอกเบี้ยรวมมากกว่าเงินต้น จ่ายแบบนี้
อืม
มาแล้วนะคะ3ปีแต่ยังไม่ถึง5ปีนะคะโดยลูกหนี้จะได้รับการแจ้งเตือนเพื่อกระตุ้นพฤติกรรมให้จ่ายชำระหนี้เพิ่มเติมและพิจารณาขอความช่วยเหลือให้สามารถปิดจบหนี้ได้เร็วขึ้นนะคะ
อืม
กลุ่มที่2ก็คือลูกหนี้ที่เป็นหนี้เรื้อรังนะคะก็คือลูกหนี้ที่จ่ายดอกเบี้ยรวมมากกว่าเงินต้นรวมมาแล้ว5ปีและมีรายได้ต่อเดือนน้อยกว่า 20,000 บาทสำหรับลูกหนี้สถาบันการเงินและบริษัทในกลุ่มธุรกิจทางการเงินหรือน้อยกว่า 10,000 บาทสำหรับลูกหนี้ non-bank นะคะโดยลูกหนี้จะได้รับการแจ้งเตือนและสมัครใจเข้าร่วมมาตรการปิดจบหนี้เรื้อรังด้วยการเปลี่ยนประเภทสินเชื่อ ให้เป็นสินเชื่อที่ผ่อนชำระเป็นงวดให้ปิดจบหนี้ได้ภายในเวลา5ปีค่ะด้วยอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงและไม่เกิน
อืม
15% ต่อปีโดยลูกหนี้จะต้องปิดวงเงินสินเชื่อที่เข้าร่วมมาตรการเพื่อให้ปิดจบหนี้ภายใต้มาตรการได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีรายงานประวัติข้อมูลเครดิตว่าได้เข้าร่วมมาตรการดังกล่าวด้วยนะคะซึ่งลูกหนี้ทั้ง2กลุ่มจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นรายบัญชีอย่างน้อยปีละ1ครั้งผ่านช่องทางที่ตกลงเอาไว้กับเจ้าหนี้อย่างน้อย1ช่องทางนะคะเพื่อกระตุ้นให้จ่ายชำระหนี้เพิ่มตลอดจนสมัครเข้าร่วมมาตรการปิดจบหนี้เรื้อรังซึ่งหากว่าลูกหนี้ต้องการทราบสถานะของตัวเองสามารถติดต่อสาขาหรือว่า call center ของผู้ให้บริการค่ะเพื่อตรวจสอบสถานะแล้วก็ไปสอบถามรายละเอียดนะคะการเข้าร่วมมาตรการแก้หนี้เรื้อรังก็ได้
อืมคือหมายความว่าคนที่เป็นหนี้ไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิต
ค่ะ
พวกนี้คือจ่ายจ่ายจ่ายมาคือแบบผ่อนแบบ
อืม
จ่ายน้อยๆอ่ะอะไรนะเขาเรียกว่าจ่ายเออ
น้อยแต่นาน นะคะอย่างสมมติว่าเกินวงเงินที่เรากู้มาสมมติกู้มา
นานมาแล้ว อืม
10,000 ผ่อนน้อยแต่นานนานมาละแล้วมันก็เกิน 10,000 ไปละ
เกิน 10,000ไปแล้วอันนี้ทำไมไม่ยกให้เลยอ่ะ
มันก็ต้องมีแบบว่ามีค่านู่นนี่นั่นนะคุณแม่นะคะก็เป็นไปตาม
เออ เออ เออตามเขาแหละเออ
กฎระเบียบแหละเพราะว่าหนูเชื่อว่าคนที่ก่อนที่จะไปกู้เขาก็ต้องรู้ว่าต้องเสียดอกเบี้ย
อืมแล้วหมายความว่านี่เขาจะปิดหนี้ให้เหรอหรือยังไง
ก็จะเป็นการเร่งรัดค่ะแล้วก็จะมีการเหมือน
แล้วค่อยผ่อนอีกทีหนึ่งเด้ง
กลมๆคือปรับโครงสร้างหนี้ให้
ให้จ่ายน้อยลงดอกเบี้ยน้อยลงอืม
คืออาจจะ ใช่ค่ะดอกเบี้ยน้อยลงพอดอกเบี้ยน้อยลงมันก็จะแบกภาระที่มันจะมีสภาพคล่องมากขึ้น
อืม อ่า